ขนมเบื้องโอเค
มีอะไรไม่โอเคบ้างครับ
สวัสดีทุกคนเพชรนะคะ WheelShare แบ่งปันจากล้อหมุนจ้าวันนี้เนี่ยนะคะเราก็มาอยู่ที่นี่เลยงานเกษตรแฟร์ ปีนี้เนี่ยนะจัดเป็นปีที่แปดสิบแล้วนะคะชื่อธีมว่าขอดูหน่อยแปดสิบปีเกษตรนนทรีนำวิถีใหม่ไทยยั่งยืนโอ้ยยาวไงมันยาวไงเกษตรแฟร์เนี่ยนะจริงๆแล้วเนี่ยเขาจัดกันมานานมากแล้วนะตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าตัวตัวเธอศิษย์เก่าสาธิตเกษตรไงเกษตรแฟร์ทีนะดีใจเพราะว่าหยุดเรียนไงหยุดเรียนไงแล้วเขาจัดกันเจ็ดวันที่ผ่านมาเนี่ยแต่ปีนี้จัดไปเก้าวันเลยตั้งแต่วันที่สามถึงวันที่สิบเอ็ดนะคะแต่ว่าวันนี้เพชรมาวันที่สิบไม่ได้จัดเพราะว่าแบบอยากจะมาแชร์ว่าเออเรามากินหรืออะไรคือที่เรามาเนี่ยนะคะเราอยากจะมาอวด WheelShare เนี่ยก็มาได้ทางเนี่ยมันเรียบตลอดมาได้สบายมากถ้าเกิดว่าปีหน้าเนี่ยนะทุกคนได้ดูคลิปนี้เนี่ยนะปีหน้าเนี่ยนะใครอยากที่จะมานะคะ WheelShare เนี่ยนะมาได้ไม่ต้องลังเลปีนี้เนี่ยนะโอ้โหมีประมาณพันกว่าร้านอ่ะมีตั้งแต่โซน A ยันโซน K เลยแต่ว่าเราเนี่ยนะดูเหลี่ยมแล้วเนี่ยคือมันมีหลายอย่างไงมันมีตั้งแต่ต้นไม้มีขายเป็นของจากเเรือนจำหรืออะไรพวกนี้เนี่ยนะแต่เราเนี่ยมาโซนของกินของกินเพราะเราเน้นของกินจากโซน K กับโซน G นะที่แบบว่าของกินเยอะมากแล้วเราก็จะไปดูตรงนี้ mission วันนี้เนี่ยนะคือถ้าเกิดสมมติว่าเรากินทั้งแบบพันกว่าร้านคงไม่ไหวนะเราจะกินแค่ห้าร้อยบาทดูซิว่าห้าร้อยบาทเนี่ยนะคะเราจะกินอะไรได้บ้างในงานเกษตรแฟร์เออเพราะว่ามันอย่างละห้าสิบอย่างละห้าสิบนะบางทีอาจจะไม่เหลือก็ได้นะได้แค่สิบอย่างเองป่ะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ อุ้ย ไม่ต้องเถียงกันมากอะนะคู่อะ เถียงกันจังเลยโห มันจะเป็นพื้นเขาเรียกว่าพื้นเรียบนะ เนี่ย ก็ ยิ่งแบบล้อที่หน้ากว้างนะยิ่งไม่รู้สึกอะไปได้เลยอะอย่างเพชรเงี้ยไม่รู้สึกเลยไม่มีเกรงเลยไปได้สะดวกมากส่วนใหญ่ตรงนี้จะเป็นโซนช็อปโซนช็อปก็ทั่วไปนะเช่นแบบพวกเป็นสินค้าเสื้อผ้าอะไรเงี้ยนะแล้วก็มีหมวกมีฟิล์มกันรอยมีสำหรับมือถือนะตะกี้ก็มีพวกกิ๊บเกิบอะไรพวกนี้ห้าบาทถูกอยู่ทางเพชรก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยซื้อเล็กๆน้อยๆกระจุกกระจิบไง เราหนักกินอย่างเดียวไง เค้กมะพร้าวทูน่า อันเดียวก็พอเอานู้นดีกว่า อันไหน พายข้างข้างบนนู้นอ่ะพายไส้กรอกไก่สิบบาทนะเออเออเออ อันนู้นอันนู้นอันนู้นสิบบาทอันบน พอพอพอ พายอย่างละสิบบาทเองอ่ะมีกะหรี่ไก่ไส้กรอกไก่มีแบบว่ามะพร้าวอ่อนคาราเมลชาเขียวทูน่ากล้วยหอมมีเยอะมากทุกอย่างเลยอ่ะอย่างละสิบบาทอ่ะฉันเหมามาประมาณนี้จ้าหกชิ้นก็หกสิบบาทเนาะ เราจะใช้วิธีสแกนจ่าย มีเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ มันเกลียว อันนี้อันเท่าไหร่ล่ะคะ มันมีรสอะไรบ้างเอ่ยที่แบบ ใช่ที่มันขายที่มันอร่อยอร่อยอ่ะพิซซ่าเหรอ
จะมีชีสบาร์บีคิวปาปริก้าค่ะ คนจะกิน
จ้ะป้าพิก้าจ้ะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งการจัดงานเกษตรแฟร์ในปีนี้นะคะ ก็จัดขึ้นภายใต้คอน
ไข่หมึกทอดขายไงคะ
ร้อยหนึ่งห้าสิบค่ะ
เออห้าสิบค่ะ
ค่ะร้อนๆเลยค่ะ
มาด้วยกันค่ะ แล้วมันมีน้ำจิ้มหวานด้วยเปล่าคะป้าจ๋า เอาเหรอ มันจะเผ็ดมากไหม โอเค มันจะมีแบบร้อยหนึ่งกับห้าสิบบาทแค่ซื้อมาห้าสิบบาทอันเล็ก นี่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 แบบนี้ เขาก็จะตักมาให้แบบนี้ แค่นี้ก็อิ่มแล้วนะ ไป ต๊อกเหรอ เอาต๊อกเหรอ คุณนี่ดีกว่า ต๊อกนี่มันมีปลาป่ะคะ
ต๊อกเอ่อต๊อกเป็นแป้งข้าวเกาหลีครับแล้วก็จะมีโอเด้งปลาครับ
มัน ไม่เอา
ครับผม
เอาหนึ่งอันได้ไหมคะ
ได้ครับหกสิบบาทหนึ่งร้อยครับ
เอาหกสิบค่ะ
หกสิบนะครับ
อันนี้ถ้าเป็นรามต๊อกไก่ยังทันอยู่ป่ะคะ
ทันครับ
เอารามต๊อกไก่ อันนี้เพชรสั่งเป็นรามต๊อกไก่นะ มีแบบเส้นมีไก่
ต๊อกไม่เอาอย่างต๊อกอย่างเดียวไม่เอาอะไร
ไม่เอาแล้วครับ เอารามต๊อกไก่ รามต๊อกไก่นี่มันมีย่อมาจากอะไรบ้าง
ก็จะมีเส้นเส้นมาม่าครับแล้วก็ต๊อกแล้วก็ไก่
อ๋อ อ๋อ เราต้องหาที่ที่กินอ่ะ เพราะว่าแบบคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยไม่กล้าถอดหน้ากาก อันนี้ อือ อือหือ กรอบแท้ หืม กรอบ อ่ะมา อันนี้เป็นปลาหมึก เขาเรียกว่าเป็นไข่ปลาหมึกนะ นี่นั่นอะท่าทางจะรสแซ่บอยู่นะเนี่ย ไม่ได้เผ็ดนะ มันมันกรอบๆคือเขาทอดร้อนๆมาเลยเนี่ยยังร้อนเลยเนี่ย รามต๊อกไก่ทุกคนต่างเดินมาถามนะว่า รามต๊อกไก่คืออะไรเหรอคะพี่ เหมือนเราเลยเราก็งงอยู่เอ๊ะมันมีอะไรบ้างเขาเลยบอกว่ามันมีเป็นเส้นมาม่า มีเป็นไก่แล้วก็มีเป็นต๊อกบกกีอย่างงี้ต๊อกได้มาสองอัน แต่กัดครึ่งนะ เรียกว่าร้อน มาม่ารสชาติเกาหลีอ่ะออกเผ็ดหน่อยอันนี้หกสิบเก้าบาท อืม หวานหวานเผ็ดเผ็ด อืม แล้วก็เป็นเหมือนแบบแป้งอ่ะ ไม่หอมเท่าไหร่หรอ เคยกินต๊อกหอมกว่านี้
ดังกล่าวทราบจากเจ้าหน้าที่ว่าแจ้งเหตุเด็กพลัดหลงหลายรายนะคะ จึงขอเตือนผู้เที่ยวชมงานนะคะ
อันนี้เป็นลูกตาลลอยแก้ว
ที่พาบุตรหลานนะคะ เข้ามาเที่ยวชมงาน
เยอะนะเยอะนะ
กรุณาเขียนชื่อนามสกุลและ
หกสิบบาทมันก็มีลูกลานด้วยนะแล้วก็มีมะพร้าวกะทิ
พลัดหลง ผู้ปกครองจะได้
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเอ่ออะไรนะบ้าบิน บ้าบินอ่ะจริงๆอ่ะเขาเรียกว่า แป้งจี่นะขนมครกอะไรอ่ะพี่จ๋านี่เรียกว่าขนมอะไรอะไรนะคะ
ขนมครกสิงคโปร์ครับ
ขนมครกสิงคโปร์ ขนมเบื้องกล่องหนึ่ง
หวานหรือผสมคะ
มันมีเค็มกับหวานใช่ไหมคะ
ค่ะมีค่ะ
อ๋อเค็มกับหวานก็ได้ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ผสมผสมค่ะ เบคอนสาหร่ายค่ะ
ได้จ้า
มันไม้ละเท่าไหร่คะที่รัก
เจ็ดสิบเก้าบาทครับพี่หน้าชีส
อ๋อโอเค เบคอนสาหร่ายค่ะเอามาพันกับไม้ไม้อย่างเงี้ยเอ๊ะแล้วถ้าเกิดใส่ชีสไปด้วยได้ป่ะคะ
ซอสชีสเหรอ
เออ
ได้ได้
ว้ายน่ากินก็เธอ เจ็ดสิบเก้าบาทมันก็มีหลายหน้านะมีตั้งแต่เบคอนไข่เบคอนไข่กุ้งเบคอนปูอัดเบคอนแฮมเบคอนสาหร่ายของเราเบคอนสาหร่ายมีเบคอน original ด้วยนะแล้วก็เบคอนชีส เอาไมโลแก้วใหญ่ก่อนหนึ่งแก้วค่ะ
นี่เหยื่อการตลาดโดยแท้ทรูเลยนะเนี่ย
ใช่เลย ไม่รู้นะเพชรว่า มันกำลังดีแล้วนึกไปถึงตอนที่แบบว่าประมาณป ห้า ป หกเนี้ย มันจะมีรถไมโลอ่ะมาแจกที่โรงเรียนอร่อยพิซซ่าพิซซ่าม้วนพิซซ่าม้วน แป้งนิ่ม แล้วก็ ใส่ซอสเยอะ ในสุดเราก็เจอเบคอนแล้วจ้า อยู่ตรงนี้นี่เอง
โอ้ยอ่ะ
แต่ อืม เอาจริงแล้วมันก็ไม่ได้แย่เพราะว่ามันไม่ได้กลิ่นเบคอนนะแต่เบคอนมัน นิ่ม มันก็จะหอมซอสนะเหมือนเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี่ยอ่ะถามถามคนนี้ดิเป็นไงบ้างคะ
เฉยๆมากเลยแป้งทั้งนั้นเลยแป้งทั้งนั้นเลย มันไม่เหมือนอาหารไทยนะ
แต่บีไม่ชอบหรอพี่ว่ามันบีถ้าจะชอบนะ
มันเหมือนเป็นกินแป้งเลยนะเหมือนกินแป้งเลยอ่ะ
แต่แป้งนิ่มๆนะ อันนี้คือขนมเบื้องนะคะค้าไส้ไส้เค็มไส้หวานอะไรเงี้ย อ่ะนะชิม ขนมเบื้องโอเค
มีอะไรไม่โอเคบ้างครับ
มันหอมงาด้วยแค่ชิมเสือไส้เค็มนะ โอ้โห
เป็นบุคคลที่ enjoy eating มาก
อืม เราแบบมนุษย์รักหมาไงเราก็ต้องมาดูของหมาก่อนนะ หมาเราเก้าเดือนแล้วกำลังแคะอันนั้นกี่บาทไม่รู้นะคะพี่เบ
เก้าเหรอหมาเราเดือนหน้าก็ครบปีแล้ว
เออใช่สิบเอ็ดเดือนแล้วเนาะเธอเธอ เมื่อกี้เจอผู้ชายงานดีเฉยงานดีงานดีป้าชอบดูอ่ะสบายใจสมัยที่เด็กๆนะประมาณสามสิบปีแล้วส่วนใหญ่แล้วเนี่ยร้านขายเนี่ยจะเป็นแบบของนิสิตขายเองต้นไม้หรืออะไรเงี้ยเป็นคณะประมงเงี้ยนะประมงเขาก็จะเอาเป็นความรู้รีดไข่ปลาเพื่อมาผสมพันธุ์ปลา อะไรก็ไม่รู้อ่ะ คนลุมเต็มเลย ส่วนใหญ่โซนนี้จะเป็นโซนเสื้อผ้าแล้วอ่ะมาได้ดิ
มาจนได้นะ
อ้าวเธอทำไมเธอมาได้แล้วฉันมาไม่ได้ล่ะ
ก็ไม่ได้บอก
แล้วซื้ออะไรเนี่ย
นม
ไปให้ใครกิน
สีแดงตลาด
เออ โอเค
เสียงใหญ่กัน
บ๊ายบายเจอกัน เจอเพื่อนเจอเพื่อน เดิมทีนางปกตินะนางอุบัติเหตุ
ที่นี่ก็มี
แต่เขาดอกใหญ่มากเลยนะมาหน่อยดูนี่ดิ โอ้โหใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้ยพอแล้วนะทุกคนเพราะว่าเหนื่อยแล้วแล้วก็อิ่มมากด้วยอิ่มมากด้วยสรุปนะคะตั้งใจไว้ว่าเราจะใช้วันนี้ห้าร้อยบาทก็เป็นไปตามนี้ชึ้ง แล้วปรากฏว่าเกินไปสามบาทคือเพชรใช้ไปห้าร้อยสามบาทอ่ะ อิ่มมากแล้วก็ของกินเยอะมากนี่ยังไม่หมดเลยนะเอาจริงนะเพชรอยากจะซื้อสตรอเบอรี่อีกนะรู้ป่ะแต่ว่ากลัวเกินงบก็เลยเดี๋ยวอดใจไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เราเนี่ยก็มาวันที่สิบละเขาปิดวันที่สิบเอ็ดใช่ป่ะเราอ่ะไม่ได้จะชวนทุกคนให้มาหรอกแต่ว่าเราอ่ะอยากจะอวดว่าเราอ่ะมาได้เรามาได้เหมือนทุกคนนี่แหละมันก็ไม่ได้ยากแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่อยากจะออกมาแบบเพชรเนี่ยนะก็ออกมาเลยไม่ต้องแบบคิดเลยมากมาได้อยู่แล้วถ้าเพชรไปได้นะทุกคนก็ต้องไปได้เหมือนกันเราก็เลือกไปนะแบบว่าไปเที่ยวสนุกร้านอร่อยแล้วก็วีลแชร์สะดวกไงมันเป็นทางลาดตลอดทางเรียบตลอดนะคะไปได้หมดเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เพชรด้วยนะปีหน้าฟ้าใหม่เดี๋ยวว่ากันใหม่ว่าเขาจะจัดกันกี่วันอะไรยังไงนะแล้วเดี๋ยวเราอาจจะมาอีกทีก็ได้ตอนนี้นะไปละกลับบ้านบ๊ายบายเฮ้ยเดี๋ยวอาจจะไปดูสตรอเบอรี่กันก็ได้ว่ามันมีหรือเปล่านะเห็นเขาบอกมันมีเยอะมากไปแล้ว